Welcome back to Sqortcars วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับหนึ่งในรถแฮชแบ็กที่ได้รับความนิยมตลอดกาลจากค่ายเยอรมัน Volkswagen Polo รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการอัปเกรดทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีมาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และจะคุ้มค่าสำหรับการเป็นเจ้าของในปีนี้หรือไม่ Volkswagen Polo สองพันยี่สิบหก มาในดีไซน์ที่ดูทันสมัยและแข็งแรงมากขึ้นกว่ารุ่นก่อน เส้นสายตัวถังมีความคมชัดไฟหน้าถูกออกแบบใหม่ให้เรียวแคบพร้อมไฟเลดแมทริกที่ทันสมัยกระจังหน้าแบบใหม่ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมพร้อมโลโก้ วี ดับเบิลยู ที่ดูโดดเด่นเสริมความสปอร์ตด้วยกันชนหน้าทรงใหม่ และล้ออัลลอยขนาด สิบหกถึงสิบเจ็ด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยสีตัวถังมีให้เลือกมากขึ้นรวมถึงสีทูโทนที่เพิ่มความพรีเมียมให้กับรถไซส์กระทัดรัดคันนี้ ด้านหลังของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ความเป็นโปโลด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟตรงกลาง มีการปรับดีไซน์กันชนหลังให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น พร้อมดิฟฟิวเซอร์ลายคาร์บอนเทียมและปลายท่อไอเสียคู่แบบหลอกที่ดูโฉบเฉี่ยว สำหรับเวอร์ชั่น จี ที ไอ จะมีชุดแต่งพิเศษเพิ่มเติมให้ดูแตกต่างและดุดันขึ้นอีกระดับ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับดีไซน์ที่ผสมผสานความเรียบหรูแบบเยอรมันและความทันสมัยของเทคโนโลยีใหม่ๆแผงหน้าปัดได้รับการออกแบบใหม่หมด โดยหน้าจอดิจิทัล digital cockpit ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วที่ให้ข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด แปดถึงสิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก Beats Audio สำหรับรุ่นสูงสุดก็ให้เสียงที่คมชัดน่าประทับใจ วัสดุภายในเป็นผ้านุ่มและหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง เบาะนั่งคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าได้ในบางรุ่น พร้อมระบบอุ่นเบาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตแบบ D-shape หุ้มหนังที่ให้สัมผัสหรูและจับถนัดมือระบบไฟภายในห้องโดยสารแบบ ambient light เพิ่มความรู้สึกหรูหราขณะขับขี่ ห้องโดยสารด้านหลังมีพื้นที่พอเหมาะสำหรับผู้โดยสาร สองถึงสาม คนแม้จะไม่กว้างขวางเท่ารถซีดานแต่ก็ไม่อึดอัดเบาะหลังพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระที่ด้านท้าย ซึ่งมีความจุประมาณ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ลิตรถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองหรือเดินทางระยะใกล้ ด้านสมรรถนะของ Volkswagen Polo สองพันยี่สิบหก มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลายขึ้นอยู่กับตลาดในยุโรปและบางประเทศจะได้ใช้เครื่องยนต์เบนซิน ที เอส ไอ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สาม สูบให้กำลังประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ ดี เอส จี เจ็ด สปีด ที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและฉับไว อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาประมาณ สิบ วินาที ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป และยังประหยัดน้ำมันได้ดีโดยเฉลี่ยอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลเมตร ลิตร หากใครที่ต้องการความแรงมากกว่านี้ ยังมีรุ่น จี ที ไอ ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ที เอส ไอ Turbo สี่ สูบให้กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ด แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ ดี เอส จี เจ็ด สปีด อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง เพียง หกจุดห้า วินาทีพร้อมช่วงล่างที่ปรับเซตใหม่ให้การขับขี่แน่น หนึบและสนุกยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในการเข้าโค้ง รวมถึงระบบเบรกและพวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองได้แม่นยำ และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกในรุ่นสูงๆ เช่น Eco Normal และ Sport Volkswagen Polo สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยโดยให้ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มาหลายรายการ อาทิระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Keeping Assist ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitor และกล้องมองภาพรอบคันสำหรับรุ่นท็อป มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Volkswagen Polo สองพันยี่สิบหก มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นในยุโรปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ยูโร หรือประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ส่วนรุ่นท็อปอย่าง จี ที ไอ จะอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นเจ็ดพัน ยูโร หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทสำหรับตลาดเอเชียบางประเทศเช่นอินเดียหรือจีนอาจมีการปรับเครื่องยนต์และอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับความต้องการและราคาที่แข่งขันได้ สำหรับผู้ที่มองหารถแฮชแบ็กระดับพรีเมียม ที่ขับสนุกประหยัดน้ำมันมีดีไซน์เรียบหรูและฟังก์ชันทันสมัย Volkswagen Polo สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยคุณภาพแบบเยอรมันแท้ๆพร้อมความปลอดภัยจัดเต็มและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและสายเดินทางไกล ขอบคุณที่รับชมจนจบหากชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Sqortcars แล้วเจอกันใหม่ใน